สบายดีพี่น้อง ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง ยายแปเกี่ยวหญ้าเหมือนเดิมพุ้น นี่กอหญ้าออกกะแปนแน่ละเด้พี่น้อง เจ้าเกี่ยวหาไสเลยยาย เออ ผู้ สิสู้ต่อแล้วแม่นบ่นี่ แดดกะสู้โลดได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้
มามื้อแล้วก็เล็มมาย้อนมาแยงแล้วก็แล้ว
เมือไปซะบัดนี้
จังแล้วผู้นั้นสิหาสิซี่ไปจังแล้วมื้ออื่น
ทางนั้นเราบ่ทันไปเนาะ
นี่แหละ สองนั่นมันก็ยัง
ผู้หญ้าเราเลียนระดาษอยู่
ให้มันอยู่ก่อนยังมา
ฮอดพี้แล้วพี่น้อง แดนนา ฮอดโกบกพี้แล้วพี่ เกี่ยวพี้ อยู่ในนาหมากจับว่าซั่นนะพี่น้อง ของอ้อมนาหมากจับอ้อมเมียน หลายคือน้อย น้อยคือหลาย
มาแล้วผู้แฟนนั่นน่ะ ผู้ไปใส่ซื้อน้ำมันรถไปให้นั่น เตรียม ฮะ
อืม
เมื่อละนอนปวดเบิดแขน
ตาบ่อยากมาเกี่ยวพุ่นเลยเนาะ กินข้าวแล้วก็มีแฮงสู้ต่อเราอะ
แฮงกลางคืนก็ต้านทันทาย
โอ้ย อดีตยายแป
เออ
กลางคืนเจ้ากะป้านอีกติ
ป้านแล้ว
คู่คืนบ่
คู่คืนแล้วมื้อละหน่อย
อดีติ
คนน่ะก็หาเลาะขาประกันประกะโพด
อันกลางคืนน่ะ ผัวกะป่วง เมียกะป่วง จนบ่ได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย มึงดูความจุเพิ่นเฮ็ดนะ
สุดแต่บ่ได้บ่มี
มันบ่มีแล้วยายเอ้ย มันแหบมันหามกันอยู่
เฮ้ย กับลูกสาวก็ขึ้นนอน ที่ว่าไปส่งอีแม่เด้อ น้ำมันรถบ่ฮอด มันว่า พอแล้ว ผัวเฮาก็อยากใส่ตู้เฮา ถ้าใส่บ่เป็น
ผัวอีสี
เออ แต่เมียเลยสิไผให้
อันตูบนี่ตั้งแต่เริ่มเอากันกับอีสี ถ้าเดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นเสาจักต้น เจ้าก็มันสิเป็นตาสิได้อยู่บ่อันตูบนะ
พังคืออะไรนะ
พังแล้ว อหลีติ
ไม่ใช่เทิงน่ะ สี่เสาแม่นบ่
อยู่เฮือนพี่
เออ
เออ โอ้ เพิ่นสิเฮ็ดตูบนอนเย็น แปก็มายิ้มว่าซั่นแหล้วเนาะ เห็นเสาอันตูบลูกเขยสี่ต้น
โอ้แล้ว
<laughs> จ้าน่ะพี่น้องเอ้ย จ้าตั้งแต่คราวเอากับอีสีเฮ็ดตูบนะ จักปีแล้วนี่ ปีหนึ่งแล้วบ่นี่
ยังมันถึงขวบ
ยังถึงขวบเนาะ
ถ้ามันบ่มีลำน่ะก็เกี่ยวง่ายอยู่
ค่ำบ่ได้ยืน คืนบ่ได้นอน พี่น้องเอ้ย บ่จักขุดหนอง บ่จักเกี่ยวหญ้า หากไปมื้อใดก็ยังส่ำเก่า พี่น้องเอ้ย บ่มีอันเพิ่มอันพูน คือว่าแล้วมันบ่พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากัน หามาได้ผัดเบิด คือพ่อใหญ่เงี่ยงก็บ่จัก คันหาได้ 100 ผัดไปละ 50 คันได้ 100 ผัด 50 เห็นบ่เมื่อวานนี่ พิงลิงพิงลิง อีซีอันโทรมาหาเฮาว่าให้ลาวซื้อแป้งนัวมาแหน่น่ะ เฮาเห็นแล้วเพิ่นกายไปน่ะ ปืดโลด กายไปนอกซิโนพุ้น
หมู่เว้าหลายปัญหา ให้เว้า
ไผเว้าเจ้าก็คือบอกว่ากูนี่เว้า ฮ้องบ่ว่า เริ่มสิเป็นผีอีกแล้วได้ฮะ <laughs> เหลือแต่โครงกระดูกแล้ว เจ้ามักลาวในเวอร์ชันนี่บ่ยาย เวอร์ชันกระดูกนี่บ่ยาย ฮะ
บ่
<laughs> เว้านะหัวนะพี่น้อง เจ้า ฮะ
ปาอยู่
โอ้ย เฮาเมื่อยเด้อ อย่าเอ่ยคำนี้
<laughs> ไปเงียง สิไปอยู่เมืองดอกบาดนี้
เมืองไสน่ะ
อยู่เวียงจันทน์
เฮ็ดได้สิมีค่ารถไปอะนะ
โอ้ย ก็มีเลย
โอ้ย
หาซี่นี่แล้ว
สิปาผัวหากี่ซี่ จ้างค่ารถหนีไปอยู่เวียง
เออ
คือจักว่าได้แล้วก็ว่าออกแม่นบ่ พอช่วงเพราะว่า
เออ
บ่ได้ปาแท้นี่บ่ได้นี่
ได้ คันลาวบ่เมือ
อย่าให้เขาหนีเอง ยังเหิงแล้วเขาก็อยู่แหนกระดูกเจ้าอยู่นี่แหละ นอกจากว่าตัวเองอิ่มตัวเองเหลือแหละให้ลาวเมือเสีย บ่จบบ่ดีจักเทื่อไปเมือ เออ ได้อยู่ คันว่าสิถ่าเพิ่นอย่างเงียงนี่เอง ลาวก็บ่เมือ ลาวก็บ่มีบ่อนอยู่คือกัน ตั้งเงียงลาวก็บ่มีบ่อนอยู่ได้เด้อ สิไปอยู่ในไส มาอยู่นำอ้ายหาบ่ หรืออยู่ทางใด มีแต่ผู้บ่มีทางไปนะ มาเกาะอยู่นำแม่ใหญ่แปนี่ มีแต่รุ่นโซถิ่ม มาโฮมอยู่นำยายแปเบิด แปกะสิเปลี่ยนชื่อหั่นแหละ แผนกเก็บ แปกะดิ แผนกเก็บ แผนกเล็ม ระวังเอานิ้วไปนำซะเด้อ ระวังมันเอานิ้วไปนำซะเด้อ เกี่ยวหญ้าคา หญ้าแพรกได้นี่ บ่แม่นหญ้าคาได้นี่เนาะ มื้อแลงสิพากันออกมาสอนกุ้งพี่น้อง นี่แหละ อยู่หนองนี่แหละนี่ หนองตัวอีน้อยกับหม่ำสอน
4 โมงครึ่งเด้อจังมา
4 โมงครึ่งบ่
4 โมงหา 5 โมง
สิบ่เมือปะอีกบ่ มื้อวานนี่มาหาเพราะว่าบ่เห็น
เพื่อเมือเทือนมืดได
นั่นแล้ว เฮาจะออกมาแต่ 3 โมง ตั้งเงี่ยงน่ะ ไว้ใจปานสิได้ นี่ขึ้นจากมายามใดแล้วก็มา เวลาบ่เป็นเวลานะ จะนัดกันกับลาวจักโมง จะรับเพิ่งเลิกเพิ่งเลิกมาก่อนก็มีค่ะ แล้วแหละ มันสิยากหยัง ลาวก็ว่าแหละ พังใส่กับบ่คักเนาะ คันน้องใช่ยาย
คันน้องอยู่เฮือนน่ะ มีคนอยู่ท่าไปละ มีอยู่
มีพอได้อยู่
ยาแผลก็มีแล้ว
แล้วจักกำนี่ ได้มัดหนึ่งบ่ยายเนี่ย
ยังบ่พอ
ยังบ่พอมัด
ยังมาลง จังบ่ไป เอามาลง
ตัวตายมันก็ได้คือกันเบิดบ่ยาย ใส่ปนกันสิบ่ โอ้ย กูหลักไหลวัยรุ่นวัยดากนี่เด้ จะแม่นเปิดเพลง กูจะเอาตู้เข้ามาเมี้ยนซะดอก โอ้ย ปวดหัว จักกะม่วนนำเขาอยู่บ่ ยายแปฟ้อนนะแม่ เบิดแล้วพี่น้องแถวนี้บัดนี้ คันบ่ยายแปไปเกี่ยวอยู่เทิงอีก เขามาหาขายเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย ไปก่อนเด้อยาย หาขายเครื่องขายของก่อน มันยังบ่ลืมอยู่เลขนะ เออ เฮาสิซื้อดอก เฮาสิทุ่มสุดมี
ซื้อติ ซื้อกลับเด้อ
หอย เลขมันออกตัวเดียวนะยายแป
โอ้ย แล้วเสือมันออกข้างล่างเด้
ซื้อลุ่มซื้อบนจังซี่บ่ เลขลาวบ่
เลขลาวก็ได้ คือมันจะออกเลขเวียดบ่
ไผสิจักเลขก็หลายเลขโพดล่ะพี่น้องเอ้ย คู่มื้อนี้ เลขเวียดก็จะพัง ตอน 4 โมง 5 โมง 6 โมง ไผสิไปนำทัน ซื้อฮูดละ 1,000 กีบ 2,000 กีบ มันถืกแล้วบ่คุ้มหมดค่า อันนำเลขสามสี่เวลาน่ะพี่น้อง มันบ่คือแต่กี้แหละ แต่กี้ยังว่า มีแต่เลขลาว เลขไทย เลขเขต เลขหวยฮานอกฮานอยมาโลด อุ้ย เลียนเวลาออก เอ้า พี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้แหละ ให้ยายแปเกี่ยวไป ค่ำจักหน่อยสิออกมาสู่เพิ่นสอนน้องเสี่ยว เออ 4 กับ 4 คะแนนอย่าเมือปะก็อย่าหาปล่อยเจ้านะ คือเมื่อวานนี่บ่ได้ได้เจ้า ถือธงสมภากับอันธงน้ำพาก็โลเล่มาส่องหาค่ะ พอเมือเลยเขาว่า บ่ได้ไปเห็นเงี่ยงสิ่งสกากายปืดเข้ามา ไปหาแอดสแปดกึบ